สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านสวน2หลังนะคะ พิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ สวนก็จะมีผลไม้แล้วก็ไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ผลไม้ก็จะมีมะม่วงมะยงชิดนะคะ ขนุนกระท้อนเนาะแล้วก็ อื่นๆอีกมากมายนะคะ เนื้อที่1ไร่โฉนดคุดแดงนะคะ บ้าน2หลังเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง 2,900,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ตรงนี้พิกัดใกล้ๆจะอยู่ใกล้วัดเกาะกระชายนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านและชมสวนค่ะตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้เหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ เจ้าของจะทำรั้วลวดหนามไว้นะคะ ถนนคอนกรีตนะคะ มาสุดที่ แปลงของเรานะคะ หน้าแปลงของเราตอนนี้ยังเป็นหินคุกอยู่นะคะ แต่ในอนาคตนะคะ ทางอบต.ก็จะทำถนนคอนกรีตเพิ่มไปให้นะคะ เพราะจริงๆแล้วก็ข้างในก็ยังมีแปลงที่ดินอยู่เนาะ ตัวที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างนะคะ ตั้งแต่เสาไฟฟ้าฝั่งนี้นะคะ จนถึงรั้วลวดหนามเนี่ย หน้ากว้างอยู่ 32 เมตรนะคะ ความยาวหรือความลึกนะคะ ประมาณ 54 เมตรเนาะ แล้วก็หันหน้าทางทิศใต้ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ 11 เมตรเนาะ ตรงนี้นะคะไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านซ้ายมือก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางเลยเนาะ ทางเข้านะคะ ตรงเนี้ยมาจากถนนลาดยางข้างหน้าเนี่ยค่ะ เข้ามาสักประมาณ 200 เมตรเองนะคะ ข้างหน้าคือถนนเส้นหน้าวัดเกาะกระชายนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าฝนที่ผ่านมาน้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้ที่สูงอยู่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเราที่เหล่งอธิบายไปอะค่ะ ก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆก็คือต้นสุพรรณิกานะคะ แล้วก็มีชงโคเนาะ แล้วก็มีไม้ป่านะคะ มีพยุงก็มีนะ นี่เข้าแปลงที่ดินของเราเขาก็จะมีประตูเป็น ประตูเหล็กตรงนี้นะคะ แล้วก็มีลวดหนามเนาะ แล้วก็จะปลูกผลไม้นะคะ ด้านขวามือเนี่ย ผลไม้ก็จะมีมะม่วงนะคะ มะม่วงอยู่ประมาณสัก10ต้น 10 กว่าต้นได้นะคะ มีมะยงชิดก็ราวๆ6ต้นได้นะคะ ตอนนี้จะดูรกไปนิดนึงนะคะ เจ้าของเป็นอาจารย์ที่เกษียณอายุเนาะ ก็อยากทำบ้านสวนในฝันนะคะ เอาไว้ให้ลูกๆ ลูกๆก็ไม่ได้มาอยู่เนาะ ก็เลยจะส่งต่อให้สำหรับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ อันนี้ด้านในก็จะเป็นมะยงชิดเนาะ เขาก็จะมีท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำที่วางระบบน้ำไว้ ตรงนี้ไฟฟ้าประปามีนะคะ มีบ้านเลขที่นะคะ อยู่หมู่2เนาะตรงนี้ ต้นไม้ก็มีทั้งไม้ประดับนะคะ มีทั้งไม้ป่าเนาะ ตรงนี้เขาน่าจะทำซุ้มตอนก่อน ซุ้มปลูกต้นไม้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีบ่อลูกเล็กๆ1ลูกนะคะ ในสวนต้องมีพยุงนะคะ ที่พยุง อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่1นะคะ จะเป็นบ้าน2ชั้นเนาะ ก็บ้านหลังนี้จะมี2ห้องนอน 2ห้องน้ำนะคะ แล้วก็1ห้องรับแขกนะคะ หลัง2ชั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนฉัตรนะ เป็นสนฉัตรต้นใหญ่ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ที่เจ้าของปลูกบ้านเนี่ย เขาจะถมดินสูงขึ้นจากพื้นประมาณเมตรหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะทำบันไดขึ้นไปนะคะ กับตัวสวนเนาะ ตัวสวนกับตัวบ้านเนี่ย ตัวบ้านจะสูงกว่าตัวสวนนะคะ ถมดินขึ้นไปเป็นเนินนะ ขึ้นไปนะคะ มีตัว บ้าน2ชั้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านปูนเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใคร มันไม่มีคนอยู่เลยนะคะ มันก็จะเป็นห้องรับแขกเนาะ แล้วก็จะมีห้องนอนนะคะ มันก็จะเป็นห้องนอน จะมีห้องนอนด้านบนอีก1ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ2ห้อง ห้องน้ำ อันนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ อาจจะต้องมาทำความสะอาดกันอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็หลังนี้อาจจะต้องได้รีโนเวทเนาะ ก็มีมุ้งลวดมีเหล็กดัดนะคะ หลังนี้ มีให้ ก็มี พื้นก็ปูกระเบื้อง ด้านบนก็มีฝ้านะคะ เราไปดูชั้น2เนาะ ชั้น2เขาจะทำไว้ ดูวิวด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องนอนอีก1ห้องเนาะ นี้ราวบันไดก็จะเป็นเหล็กนะคะ ด้านบนก็ปูกระเบื้องนะ ตอนนี้ เขาก็จะไว้นั่ง พักผ่อนนะคะ จะดูภูเขาจริงๆนะมันเห็นภูเขานะคะ แต่ด้วยต้นไม้มันเยอะเนาะ มันก็เลยจะบังวิวภูเขานะคะ ส่วนบ่อน้ำก็จะเป็นบ่อเล็กๆด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำน่าจะประมาณไซส์สัก5 คูณ 5 เมตรได้นะคะ บ่อน้ำ โดยประมาณไม่ใหญ่ค่ะ ก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้เต็มหมดเลยนะคะ อาจารย์เขาก็จะปลูกไว้ แล้วก็มีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนด้านบน อันนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ จะเป็นเสื่อน้ำมันเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ แล้วเล็งพาไปดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ระหว่างบ้านที่หนึ่งกับบ้านหลังที่สองนะคะ เขาก็จะทำตรงนี้ก็จะทำที่จอดรถนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีเหมือนปลูกไม้ประดับไว้ที่ตัวด้านบนเนาะ จริงๆถ้าเราไม่เอาต้นไม้นะคะ โครงมันก็มีพร้อมแล้วเนาะ เราก็ใส่ตัว หลังคาสังกะสีก็ได้นะคะ อันนี้ไปบ้านหลังที่สองเนาะ ทำไมถึงปลูกบ้านหลายหลังนะคะ เขาก็จะเอาให้ไว้ลูกให้ลูกอยู่ด้วยเนาะ หลังที่สองก็จะสีชมพูนะคะ 1ห้องนอน 2ห้องน้ำเนาะ พื้นที่รอบนอกก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ จริงๆกั้นห้องรอบนอกได้อีกเนาะ แต่เขาน่าจะเอาไว้ทำแบบ ลานกิจกรรมอะไรด้วยนะคะ ห้องน้ำมี2ห้องเนาะ ด้านนอก1ห้องค่ะ แล้วก็ ในบ้านอีก1ห้องนะคะ ห้องน้ำ ก็มีเหล็กดัด ด้วยนะคะ นี่อันนี้ประตูเหล็กดัดมุ้งลวดประตูไม้เนาะ เข้ามาก็จะเจอห้องนอนนะคะนี่1ห้องเนาะ แล้วก็ห้องน้ำข้างในนี้อีก1ห้องนะคะ ห้องน้ำ มี ชักโครกเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ก็ จะมีเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านสวนเลยนะคะ ใครที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ บ้านหลังนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ได้บ้าน2หลังนะ แล้วก็มีต้นไม้โตแล้วเนาะ แล้วก็เจ้าของเขาก็ล้อมรั้วไว้เป็นรั้วลวดหนามทั้งหมดเลยนะคะ ทุกด้านเลย ข้างๆก็มีเพื่อนบ้านมาตลอดแนวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดใกล้ๆก็จะเป็นวัดเกาะกระชายนะคะ ประมาณ 400 เมตรเนาะ แล้วก็ ตัว ขออภัยอ่ะ วัดเกาะกระชายประมาณ 500 เมตรนะคะ วัดเขาพระประมาณ 2.5 กิโล ภูตะลึงคาเฟ่ 6 กิโลนะคะ อ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์ก็ 6 กิโลนะคะ โรงพยาบาลนครนายก โลตัสนครนายก 7 กิโลค่ะ โรงเรียนนายร้อยจปร โรงพยาบาลจปร 9 กิโลค่ะ เขื่อนขุนด่าน 21 กิโลค่ะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 77 กิโลนะ เนื้อที่ตามในโฉนดคือ 1 ไร่นะคะ ราคาที่เจ้าของตั้งไว้คือ 2.9 ล้านบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ อาจจะลงนิดนึงนะคะ พอดี คนตัดหญ้าเขา มาไม่ทันนะคะ นี่ก็จะมีศาลานั่งเล่นนะคะ ต้นไม้โตหมดแล้ว ไม่ต้องรอเวลานะคะ ก็อันนี้ก็มาเก็บผลผลิตได้ต่อเลยเนาะ มาปรับปรุงต่อเลย เนี่ยตัวบ้านเขาก็ทำสูงกว่าสวนก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ น้ำก็มีน้ำประปาใช้นะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงมีบ้านเลขที่เนาะ นี่ตัวบ้านนะคะ ก็ สวยงามนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้มีบ้านที่พักอาศัยเนาะ ราคาก็ 2.9 ล้านบาทก็ ถ้าชอบจริงๆก็มาต่อรองกับเจ้าของได้อยู่นะคะ หากท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดก็ต้นโตหมดแล้วค่ะ ไม่มีทุเรียนนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ